สวัสดีครับพี่ภูตะวัน พี่ภูตะวันบอกว่าขี้คุย เหมือนใหญ่มาก อยู่อเมริกาแหละ อย่ากลับมาไทยเลย หนักแผ่นดิน ไม่มีคุณประเทศไทยก็เจริญได้ ต้องขอบคุณจริงๆพี่ จริงๆพี่ก็พูดถูกนะ เพราะว่าอีกสามเดือนผมเกษียณ ผมอายุสี่สิบสอง เงินบำนาญผมตกอยู่ประมาณ สองแสนเจ็ด นะพี่ นะ ผมก็ไม่ต้องมานั่งปวดหัวเจอคนงี่เง่าโง่โง่เขลาเหมือนพี่นะ จริงๆแล้วผมก็อยู่สบายแล้วอะ บ้านอเมริกาผมก็มีครอบครัวผมก็มีครบ เมืองไทยผมก็มีของทุกอย่างครบไปหมด แต่ผมมาเห็น พวกตัวเงินตัวทองเหมือนพี่เนี่ย ที่ชอบให้คนแตกแยก ผมเลยอยู่นิ่งไม่ได้ ถ้าผมกลับไปไทยแล้วหนักแผ่นดิน ผมก็จะทำ เพราะพี่ก็ไม่มีปัญญาหยุดผมได้ นะครับ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ยิ่งไม่ให้กลับ ก็ยิ่งยิ่งอยากจะกลับ ขอบคุณจริงๆ แต่โอเค ผมพูดไปแซะไปด่าพี่ก็คงไม่สะทกสะท้าน แต่ผมพูดไว้อย่างนี้แล้วกัน ถ้าผมได้มีโอกาสนะครับ ได้ไปทำหน้าที่ บางสิ่งบางอย่างในประเทศไทยนะครับ แล้วถ้าเกิดผมมีการตอบสนองอย่างเช่น เปลี่ยนทิศทางทุกสิ่งบางหรือบางสิ่งบางอย่างไปในทางที่ทิศที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆ ยิ่งระบบทหารที่ดีกว่าเดิม นะครับ ผม ขอเจอพี่ตัวตัวได้ไหมแบบคุยกันนะแบบมีเหตุและผลนะครับ แต่ถ้าผมทำไม่ได้ ผมจะกราบตีนพี่ อันนี้พูดจริงๆ เพราะผมเชื่อ ในศักยภาพของผม ว่าอย่างน้อย ผมก็ทำได้มากกว่าพี่แล้วกัน พี่ภูตะวัน นะครับ เอาจริงๆ ถ้าผมทำไม่ได้ ผมกราบตีนพี่แล้วผมกลับไปอยู่ อเมริกาไม่ต้องหนักแผ่นดินประเทศของพี่อีก เอาไหมล่ะ แต่ถ้า ผมทำได้ พี่ไม่ต้องกราบคืนผมหรอก ผมแค่อยากจะคุยกับพี่เฉยๆแหละ ผมอยากจะเจอพี่ พี่มาเจอผมเถอะ เพราะว่าถ้าผมไปเจอพี่ตอนนี้พี่ก็คงไม่กล้าเจอผมไง แต่ถ้าผมทำได้อะพี่เป็นลูกผู้ชายพอหรือเปล่า เรามานั่งคุยกันแค่นั้นแหละ ผมก็ดีใจละ แต่ถ้าผมทำไม่ได้ ถ้าผมเข้าไปมีตำแหน่งบางตำแหน่ง นะครับ แล้วผมทำให้มันไปในทางทิศทางที่ดีกับปากท้องประชาชน จัดระเบียบจัดระบบ ลดการคอร์รัปชันแบบ เป็นเอาจริงเอาจัง ผมทำได้ นะ ผมแค่อยากคุยกับพี่แค่นั้นแหละ แต่ถ้าผมทำไม่ได้ แล้วผมไม่ต้องมารอ ไม่ต้องรอนะพี่นะ การทำแก้ไขปัญหาเนี่ย มันมันแยกกันไปสามระยะนะครับหนึ่งระยะสั้นสองระยะกลางสามระยะยาว นะ เอาจะระยะไหนก็ได้ ระยะสั้นก็ได้ ผมมีหมด เราเลือกเลยว่าเราจะ attack ปัญหาอะไรก่อน ปัญหามันมีอยู่แล้วแหละ นะครับ เราไม่รู้จักกันพี่ ผมขี้คุยไหม ก็ขี้คุยนะ แต่ถ้าผม เมื่อมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วอะ ผมจะมานั่งปวดหัวทำไม คำตอบง่ายๆ ก็คนอย่างพวกพี่นี่แหละ ที่ทำให้ผมอยู่นิ่งไม่ได้ เพราะประเทศชาติจะล่มจมก็เพราะคนนิสัยสันดานอย่างพี่อะ แค่นั้นแหละ ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปล่อยให้ผมไปหนักแผ่นดินสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน ถ้าผมทำไม่ได้ ผมจะกราบตีนพี่นะ อันนี้ อันนี้พี่ record ไว้เลยก็ได้ นะ record ไว้เลย แต่ถ้าผมทำได้ นะ พี่ไม่ต้องมากราบตีนผม เราผมแค่ขอคุย ขอให้พี่เป็นลูกผู้ชายนะ พี่ภูตะวัน ผมแค่อยากคุยกับพี่เฉยๆ แล้ววันนั้นจะมาถึงพี่ ดูซิว่าผมจะขี้คุยไหม